สวัสดีครับวันนี้มีพระมานำเสนอให้ชมสององค์นะครับเป็นพระผงของขวัญรุ่นหกวัดปากน้ำภาษีเจริญ สร้างในปีพศสองห้าสามสอง เริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์แปะยิ้มนะครับ มีความสวยงามคมชัดนะครับไม่ผ่านการใช้ สังเกตนะครับด้านบนซุ้มนะครับ ก็จะมีทองคำเปลวที่ลอกออกมาจากองค์หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ มาเป็นมวลสารในการสร้างพระผงของขวัญปากน้ำรุ่นหกนะครับ มวลสารที่สร้าง พระรุ่นหกนะครับก็จะมีทั้งหมดหกอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นทองคำเปลวที่ลอกออกมาจากองค์หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นะครับสังเกตนะครับ บนยอดซุ้มนะครับก็จะมีทองคำเปลวอยู่หนึ่งจุดนะครับ ก็จะสะท้อนแสงไฟนะครับเห็นเป็น สีทองเหลืองอร่ามนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับกก็มีเหมือนกันนะครับก็ เห็นเป็น สีทองเปล่งปลั่งนะครับก็จะมีสองจุดนะครับบน ยอดซุ้มด้านข้างหนึ่งจุดนะครับก็ด้านบนตรงนี้หนึ่งจุดนะครับรวมเป็นสองจุดนะครับที่จะเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับเอียง เอียงไปเอียงมานะครับจะได้เห็นนะครับ นี่ครับสะท้อนแสง วูบวาบขึ้นมานะครับนี่ครับเห็นจะเห็นชัดเจนนะครับสองจุดนี้นะครับ เป็นทองคำเปลวนะครับที่ลอกออกมาจาก องค์หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นำมาเป็น มวลสารนะครับในการสร้างพระ รุ่นหกนะครับ นี่ครับเห็นชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนจุดอื่นก็มีเหมือนกันนะครับทองคำเปลวนะครับ แต่ว่าจะเป็นจุดเล็กๆนะครับต้องใช้กล้องส่องนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ อักษรข้อความด้านล่างนะครับพระไตรปิฎกนะครับ นี่ครับคมชัดลึกนะครับมีความสวยงามนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับเป็นขอบตัดนะครับก็จะเห็นรอยตัดชัดเจนนะครับ รอสักครู่นะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะเป็น พิมพ์แปะยิ้มนะครับ นะครับสวยงามคมชัดนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ส่วนองค์ต่อมานะครับก็จะเป็นพระผงของขวัญรุ่นหกวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ อันนี้ไม่ใช่พิมพ์แปะยิ้มนะครับ เป็นคนละพิมพ์กันนะครับ แต่พิมพ์นี้นะครับก็จะมีความลึกนะครับ ไม่ตื้นนะครับมีความคมความลึกความชัดนะครับ สังเกตนะครับด้านซ้าย ด้านข้างซุ้มนะครับก็จะมี ลักษณะเป็น เปลือกหอยนะครับเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ก็เป็นมวลสารนะครับ ที่นำมาผสมในการสร้างพระผงของขวัญรุ่นหกนะครับ ส่วนทองคำเปลวนะครับที่อยู่บนพระองค์นี้นะครับก็จะมีนะครับแต่จะเห็นเป็นจุดเล็กๆนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ต้องใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านล่างนะครับอักษรข้อความภาษาไทยนะครับพระไตรปิฎก ด้านข้างนะครับก็จะเห็นเป็นขอบตัดนะครับเห็นเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นแนวขวางแนวนอนนะครับเป็นรอยตัดนะครับขอบด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ ส่วนราคาประเมินนะครับพระผงของขวัญ รุ่นหกวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ราคาประเมินองค์ละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดาทั่วไปนะครับองค์ละห้าร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ก็จะ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์แปะยิ้มนะครับ ถ้าสภาพสวยงามคมชัดนะครับราคาองค์ละแปดร้อยนะครับ ก็เป็นราคาประเมินนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับ ราคาประเมินนะครับพระผงของขวัญรุ่นหกวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับพิมพ์ทั่วไปนะครับราคาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็น พิมพ์นิยมนะครับ ก็จะมีราคาองค์ละประมาณแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์แปะยิ้มนะครับ นะครับมีความสวยงามคมชัดนะครับ ราคาของ พระนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ ส่วนราคาบูชาพระนะครับ ราคาที่วัดนะครับกับราคาที่อยู่ ข้างนอกนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ ราคานะครับก็จะขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอให้ชมสององค์นะครับ เป็น พระผงของขวัญรุ่น หก วัดปากน้ำภาษีเจริญ ไม่ผ่านใช้ทั้งสององค์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ